เราเราเราดูคนเราเราแจ้งช่างเลยเอา
สร้างมายืนเลี้ยงแรงจังหน่อยนะ
อะไรอย่างนี้ นั่นมันยังมากล้องกุ้ย ป้า
ตอนนี้ก็ได้แต่จังซี่แหละครับมีคนเข้ามาแน่มือละสองคนสามคนก็ยังดีกว่าไม่ได้เฮ็ดหยังเลยอะครับ
ทีนี้ เดี๋ยวนี้มูนั่งเลย
ครับมันแย่มันประมาณสิบสี่ตัวเนาะเราเราจังไหนนี่ก็บ่เขาว่าไง
จะมาทับข่าว
อ๋อ เป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็แวะมาให้ตรงนี้ได้ครับถ้าเข้าไปหามาไม่ได้จันทร์ถึงศุกร์ ถนนชัยภูมิซีฟู้ด หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับหรือจะเป็นผ่านช่องบัญชีก็ สามสี่สอง
แล้วแล้วก็แล้วก็ช่าง
มันมันมันลงทุนไปมันก็หลายอยู่ครับแต่ว่าเฮามันมีมันมีตั้งแต่บรรพบุรุษเลี้ยงมาแล้วเนาะเลี้ยงมากันสืบทอดกันมาแล้วตอนนี้พวกผมเอาสร้างไป
อืม เดินสาย
ช่วงช่วงที่เพิ่นเดินสายเนี่ยเพิ่นห้ามพวกผมก็ไปอยู่ปาง
อืม
ไปเฮ็ดปางพากันไปเฮ็ดปางอยู่จังหวัดภาคเหนือ
อืม
เชียงใหม่บ้าง
รวมตัวกันรวมตัวกัน
ภูเก็ตบ้าง ครับ
ให้ปางแสดงช่าง
ก็เป็นปางสร้างกันเป็นให้ฝรั่งเลี้ยงน้ำครับให้ฝรั่งเลี้ยงแน่หม่องแสดงแน่ก็มีหม่องให้ฝรั่งเลี้ยงฝรั่งมาเลี้ยงมาหยังเถอะครับ
อืม อืม อืมอืม อืม
ตอนนี้ก็ พอเกิดปัญหาโควิดฝรั่งมาบ่ได้ปางก็ปิดนะครับ เงินช่วยเหลือเพิ่นก็บ่เพียงพอ ก็เลยได้มา พอโควิดเข้าช่วงแรกยุบหายไปก็ได้พากันไปแสดง พากันเดินสายแสดงพอเดินสายแสดงก็พอได้แน่พอได้มาจุนเจืออยู่ดอกก็พอได้จุนเจือนี่ละ
อืม
มันก็มาอีกรอบนี้ก็ยาวเลย ก็เลยกลับมาบ้าน
เราต้องขนช่างกลับบ้านเรา
ครับคนสร้างกลับบ้านกลับมาอยู่บ้านอีกจำนวนหนึ่งก็ยังอยู่เชียงใหม่ก็มีครับ
ของของเขาแบบนี้มีมีมี
จะเชิญส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งคนเลี้ยงช้างด้วยทั้งเทศบาลบ้านค่ายด้วยไปปรึกษาหารือกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเช่น เราจะจัดเป็นสถานที่ที่ให้คนมาชมช้าง เหมือนสวนสัตว์ย่อมๆไหม แล้วก็มีการ ซื้อ อาหารให้ช้างเป็นอ้อยเป็นหญ้าเป็นอะไรต่างๆช้างก็ได้กินอาหารด้วย รายได้ของคนเลี้ยงช้างก็จะมีด้วยนะครับก็จะหารือกัน นั่นส่วนหนึ่งที่จะจัดที่บ้านค่ายอีกส่วนก็จะไปดูว่า ถ้าเกิดเขาประสงค์จะไป จัด แสดงช้างจัดอีเวนต์อะไรย่อยๆอยู่ตามอำเภอต่างๆ ทางอำเภอทางจังหวัดก็จะประสานไปทางอำเภอต่างๆเพื่อประสานงานอำนวยความสะดวกให้เขา ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะเชิญทางปศุสัตว์จังหวัดไปไปร่วมประชุมด้วย